ค่ะตอนนี้นะคะน้องทรายเรามาอยู่ที่ร้านปัจจัยชีวีแล้วต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
เนี่ยคอนเซปต์เขาบอกว่าเป็น Future Food นะก้าวสู่อาหารอนาคต มันอนาคตยังไงอ่ะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูใช่ไหม
เข้าไปดูค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าปัจจัยชีวีเนี่ยเป็นแบรนด์เนาะของศีรษะอโศกก็คือเป็นแบบบริษัทที่รับผลิตทั้งอาหาร
เป็นบริษัท
แล้วก็เวชสำอาง แล้วก็พวกยาสมุนไพรไทยใช่ไหม
เป็นแล้วก็ยาแผนโบราณด้วยค่ะป้าจิ๊บ
อ่ายาแผนโบราณก็แสดงว่าได้มาตรฐานโรงงานเลยนั่นแหละ
แน่นอน
นะคะ
ไว้ใจได้
อ่าไว้ใจได้แล้วเท่าที่เราดูอาหารแห่งอนาคตคืออะไรตอนนี้เรามาดูบ้าง
เป็น อาหารเสริมค่ะที่ทำจากพืชสมุนไพรค่ะป้าจิ๊บ
อ่า อ่าฮะงั้นเดี๋ยวเราถามนี่เลยแม่ค้าแม่ค้ากำลังยุ่งอยู่เลยนะคะ
โอ้โฮ
อ่าอาหารเสริมก็อย่างเช่นว่าแบบเออเรากินนิดเดียวแต่ว่า
เราได้สารอาหาร
ให้คุณค่าเยอะ
ใช่
เต็มพิกัดเลยนะคะคุณอาขาศีรษะอโศกปัจจัยชีวีเนี่ยค่ะมีที่ไปที่มายังไงอะคะถึงได้แบบว่ามีแบบสินค้าแบรนด์แบบของตัวเองเยอะแยะเลย
อันนี้เป็นลูกค้านะคะ
เป็นลูกค้าอ๋อไม่เป็นไรเป็นลูกค้าแล้วตั้งใจมาซื้ออะไรที่ปัจจัยชีวีอะคะ
มี มีเพื่อนฝากมาซื้อน้ำมันดาวอินคาค่ะ
อ๋อ
สอง สองถุง แต่ว่าตัวเองอะจะทานน้ำมันงาขี้ม้อน
อ่าฮะ
ซึ่ง ซึ่งหายากในอาหารทั่วไป
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะเออ
ใช่ประมาณนี้
ค่ะก็คืออันเนี้ยเหมือนประมาณเป็น superfood ใช่ไหมคะก็คือแบบไม่ต้องกินเยอะแต่ว่าแบบนิดเดียวก็ได้พลังงานที่ดีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกมาซื้อที่ปัจจัยชีวีอะคะ
ก็คือเราไว้ใจค่ะ เพราะว่า อ่า เขาผลิตแบบ แบบ
มาตรฐาน
ราคา ราคาก็เป็นกันเอง ราคาบุญนิยม
อืม
แล้วก็ได้มาตรฐาน ซึ่งเราไว้ใจได้
อืม
ไม่เหมือนกับข้างนอก ใช่ไหมคะ
อา
ใช่
อะฮะค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของเขาเองเลยราคาเท่าไรอะคะอันเนี้ย
อันนี้ลดราคาแล้ว ครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โฮ
จาก พันห้าร้อย เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นตัวดาวอินคานี่
เออ
สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
บาทซึ่ง
โอ้โฮ
ซึ่ง ซึ่งคุณภาพเดียวจากเดียวกัน
ถูกนะ
แต่ว่าเม็ดแคปซูลนี่จะไม่สวยเป็นเกรด บี
อา
เพียงแต่แคปซูลไม่สวยเท่านั้นเองค่ะค่ะใช่
อาๆโอ้คือคนกินก็คงแยกไม่ค่อยออกแล้วล่ะ <laughs> โอเคขอบคุณคุณ
ค่ะ ขอบพระคุณ
ค่ะ
อานะคะโอ้โฮเหมือนอย่างที่บอกนะคะน้องน้องทรายว่าราคางาขี้ม้อนกับดาวอินคาเนี่ยเท่าที่เรามันได้ยินเนี่ยมันจะมีช่วงนึงที่เขาฮิตมากเลยอะกินเพื่อสุขภาพปรากฏที่นี่เฮ้ยขายแบบลดลงมาตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะนะแล้วแถมแบบว่าแคปซูลเนี่ยโอเคแบบว่าอาจจะไม่ใช่เกรดแบบ
ใช่
เอ ส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคุณภาพของข้างในเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะแล้วนอกจากตรงนั้นยังมีอะไรอีกบ้างอะคะที่เราเห็นเห็นอยู่อะ
ก็ข้างหน้าที่เห็นนะคะ
อา
เป็น กาแฟแล้วก็
กาแฟ กาแฟสุขภาพเหรอดูดิ
ใช่ ลองไปดูค่ะป้าจิ๊บ
อ๋อนี่นี่
ศีรษะ
เขาบอกเขาใช้เนี้ยค่ะใช้ผงมะพร้าวมีผงข้าวกล้องแล้วก็ถั่งเช่าผงตังกุย
ถั่งเช่า เป็นสมุนไพรทั้งนั้น
แสดงว่า ปกติเนี่ยคนที่กินกาแฟมันก็จะมีคาเฟอีนเยอะแต่อันนี้กลายเป็นว่าพอมีสมุนไพรเนี่ยมันก็จะกินกาแฟได้กลิ่นความเป็นกาแฟแต่ยังได้เรื่องของสุขภาพเข้าไปด้วยว้าวอันนี้นะคะเด็ดมากเลยมียี่ห้อด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะแพ็กเกจเหมือนยี่ห้อข้างนอกเลยดูดีเชียวแล้วก็ฝั่งนู้นคือ
ใช่ ใช่
ผงเหรอคะ
เป็นสมุนไพร
อ๋อ
หลายอย่างค่ะ อันนี้เป็นผงขมิ้นค่ะป้าจิ๊บ
ค่ะ สมมุติว่าเราแบบอยากทำอาหารหรือว่าอยากจะทำเครื่องสำอาง อยากจะทำเนี้ย เอาอันนี้ไปผสม
ใช่
ก็จะได้ในราคาไม่แพง โอ้โห นี่นะคะ ต้องบอกว่าถ้ามาที่ปัจจัยชีวีนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ไว้ใจเชื่อถือได้แล้วก็ไปดูโรงงานเขาได้ด้วยนะ
ไว้ใจได้
เพราะว่าโรงงานเขาอยู่ที่ศรีษะอโศกอ่านะคะ
ที่ไหนคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะรับจ้างอ่าให้เขาผลิตเป็นแบรนด์ของตัวเองเนี่ยก็ไปลองติดต่อดูได้เนาะในงานนี้ก็มีพี่น้องมาคอยให้คำแนะนำก็อย่างที่บอกนะคะว่าสินค้าเนี่ยได้มาตรฐานอย.อย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าจะมาขายตลาดอริยะเนี่ยทุกอย่างจะต้องผ่านอย.นะคะ เพราะฉะนั้นน้องทรายท่านเป็นหนูหนูจะซื้ออะไร ถ้าเข้ามาร้านนี้อ่ะ
ร้านนี้
เออ
ซื้อยาดมยาหมองค่ะ
ยาดม <laughs> หนูก็จะเป็นลมเนี่ย
ทำงานใช่
อ่ายาดมนี้มีหลายแบบเขาเรียกว่าหลายรูปแบบเลย
หลายรูปแบบหลาย หลายขนาด
อ่าหลายขนาดด้วย นี่ราคาไม่แพงนะแค่เท่าไหร่สิบบาทเองเหรอเออสิบบาทนี่ถูกนะ
สิบบาท ถูกมาก
เออปกติเราซื้อกันก็สามสิบกว่านะใช่ไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยได้มาตรฐานอย.นะคะ
ใช่
ก็เห็นได้ว่านะคะ ตลาดอริยะเนี่ยในการที่จะนำสินค้ามาจำหน่ายก็ต้องได้มาตรฐานได้คุณภาพที่ดี แล้วที่สำคัญเนี่ยจะต้องเป็นของที่ไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยเนาะเท่าที่เราดูก็คือเป็นของที่ทุกคนจำเป็นต้องใช้นั่นแหละ แล้วก็ขายไม่แพง หนูอยากจะบอกอะไรถึงคนทางบ้านที่แบบว่าเอ้ยอาจจะแบบเออสงกรานต์ปีนี้เนี่ยอยากจะไปเที่ยวไหนดีนะทำไมจะต้องแบบเลือกมาที่นี่ล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่ตลาดอารยะนะคะ เรานอกจากจะขายสินค้าอุปโภคและบริโภคแล้วค่ะ ก็ยังขายอาหารแล้วก็ยังมีน้ำให้ลูกหลานท่านมาเล่นด้วยนะคะ
อ่า
เล่นน้ำรอพ่อแม่พี่น้องซื้อ
ค่ะ
ใช่ครบจบในที่เดียวค่ะป้าจิ๊บค่ะ
อ่าเหมือนเป็นนี่แหละ Entertainment Complex ของแท้ใช่ไหม
อันนี้ Entertainment Complex ในรูปแบบของบุญใช
พุทธะเลยอ่า
่
ก็คือแบบว่าเด็กๆก็ได้แบบว่าไปเล่นน้ำรอพ่อแม่ แล้วก็ใครที่ชอบช้อปปิ้งก็เข้ามาใน hall นี้ช้อปปิ้งได้ทุกอย่างนะคะโอเคค่ะ ก็ลาทุกท่านไปแล้วนะคะ เจริญธรรมค่ะ